คลาส AB ครับ 4 channel อาการเสียงบี้นะครับ1 channel ครับ คือตัวนี้ครับ channel นี้ครับ เปิดออกมาเบื้องต้นนะครับ ว่าอุปกรณ์ใดมันบวมมันไหม้มันหยังบ่ครับ อันนี้วัดขา bias แล้วครับบ่มีไฟมา bias channel นี้ครับ channel นี้ channel นี้ มีไฟ bias ปกติ มีตัวนี้ครับ ไล่วงจรแล้วก็มาตัว channel นี้ครับ ที่ว่ามันเสียงบี้ วัด R วัดหยังปกตินะครับ บ่ฮ้อนบ่หยังครับ ตัวนี้เสียงบี้ตัวนี้ปกติครับ channel ที่มันจะมาบิดกันนะครับ ไล่วงจรแล้วมันสิมี channel นี้กับ channel นี้ครับ ที่มันจะมาบิดกัน แต่ว่าตรวจสอบแล้วครับ เห็น C ตัวหนึ่งครับ มันบวมครับ คาดว่าน่าสิตัวนี้นะครับ เพราะว่าไล่วัดขาหยังทุกตัวแล้วปกติครับ อาการเสียงบี้เนี่ยมันมีหลายอาการครับ เราต้องไล่วัดเอาครับ แล้วก็เช็คเบื้องต้นว่าครับ ว่าตัวใดมันบวมมันไหม้บ่ครับ แต่ว่าก็เห็นแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวผมสิลองเปลี่ยนเลยครับ ครับ เปลี่ยนมาแล้วครับ ปรากฏว่าเป็น C boost นะครับ มันบวมครับ วัดแล้วมันโอห์มมันขึ้นครับ ครับ 25 โวลต์ 220 ไมโครครับ นี่ครับ มันสังเกตมันจะบวมครับ หัวมันบวม ถอดมาวัดดูครับ เปลี่ยนขาคือเก่าครับ ใส่ใหม่ เสียงก็ ปกติครับ ครับ เดี๋ยวเอามาลองเสียงครับ เอาเปลี่ยนสี่บูสต์นะครับ ตัวนี้สิมีสี่ตัวครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันบิดกับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้เสียงบี้นะครับ แชนแนลนี้เสียงบี้ มันสิอยู่ตรงกันข้ามกับตัวนี้ครับ แชนแนลนี้ เพราะว่ามันบิดกันครับ มันบิดไขว้กัน เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวมาลองเสียง เปิดไฟแล้ว แป๊บนึงนะครับ มันหยุด ไฟโชว์ นี่ครับ แชนแนลที่มันบี้ครับ เร่งเสียงครับ ใช่ครับ เดี๋ยวลองแชนแนลนี้ครับ
16 ทางเรียกกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ กับงานบุญมหา มมส พ้อกันเด้อ
โอเคครับ ปกติทั้งสี่แชนแนลนะครับ